ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส เป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง บริหารงานโดย นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นายมาโนช บัวองค์ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน และนายสุชาติเพชรสุด ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดน่าน โดยได้เห็นชอบให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเชียงกลาง สมัครเข้ารับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาเชียงกลาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่สาม หมู่ ห้า ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ซึ่งให้บริการในพื้นที่อำเภอเชียงกลาง มีพื้นที่ให้บริการทั้งสิ้น หก ตำบล ได้แก่ ตำบลเชียงกลาง ตำบลพญาแก้ว ตำบลพระพุทธบาท ตำบลเปือ ตำบลเชียงคาน และตำบลพระธาตุ ภายใต้การบริหารงานของนางสาววริศรารุ่งรักษา ผู้จัดการสาขา โดยมีพนักงานทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน ธกส สาขาเชียงกลาง ได้แต่งตั้งคณะทำงาน มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำไปสู่การยกระดับการให้บริการ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยจัดทำแนวทางการดำเนินงาน ดังนี้ มีการให้บริการนอกเวลาราชการ มีการให้บริการด้านการเงินการธนาคารอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ลูกค้ามาถึงธนาคาร โดยจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเบื้องต้น เกี่ยวกับการสอบถามการใช้บริการของลูกค้า และจัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้อง เมื่อถึงเวลาเปิดทำการของธนาคาร ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พนักงานก็สามารถให้บริการลูกค้าได้ทันที ระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ มีระบบการขนส่งที่เข้าถึงสถานที่บริการ เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง โดยมีรถโดยสารประจำทางซึ่งวิ่งผ่านหน้าสาขา ให้บริการลูกค้ามาถึงสาขา มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างสะดวกและชัดเจน มีสัญลักษณ์โลโก้ธนาคารติดตั้งที่ความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ซึ่งผู้มาใช้บริการสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ดังนี้ เคาน์เตอร์สำหรับบริการให้ผู้พิการ ที่นั่งสำหรับผู้พิการ โต๊ะบริการ ผู้พิการ กริ่งขอความช่วยเหลือ ที่จอดรถคนพิการ และห้องน้ำสำหรับคนพิการ มีการออกแบบผังงาน และระบบให้บริการระหว่าง จุดเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ มีป้ายบอกลำดับการให้บริการด้านการเงินการธนาคาร ป้ายบอกลำดับการให้บริการด้านสินเชื่อ มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับพนักงานที่ครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย มีพื้นที่และขนาดที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ มีพื้นที่การให้บริการลูกค้าที่กว้างขวาง มีการจัดวางเอกสารการให้บริการที่เป็นระเบียบ และง่ายต่อการใช้งานสำหรับลูกค้า ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ได้แก่ ป้ายทางหนีไฟ ป้ายจุดรวมพล ป้ายห้ามสูบบุหรี่ ป้ายบอกสถานที่อันตราย สัญลักษณ์ทางต่างระดับ และลูกศรชี้แสดงทางขึ้นทางลงบันได เป็นต้น มีการจัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ การติดหลอดไฟ แอล อี ดี มีจำนวนมากพอในการให้แสงสว่างภายในอาคาร พร้อมทั้งติดตั้งระบบปรับอากาศที่เย็นสบาย เมื่อเข้ามาติดต่อใช้บริการณเคาน์เตอร์ธนาคาร มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ มีบริการเก้าอี้พักคอยอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ยังจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการการใช้บริการ เช่น มีบริการ ไวไฟ ฟรี มีบริการแว่นตา มีบริการน้ำดื่ม ชา กาแฟ ฟรี ให้กับผู้มาใช้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาด สุขถูกสุขลักษณะ สาขาเชียงกลางมีห้องน้ำสำหรับชาย หญิงและผู้พิการ มีการกำหนดให้มีการทำความสะอาดทุกวัน และมีการตรวจเช็คความสะอาดเป็นประจำ จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เช่น กระดาษชำระทุกห้อง สบู่ล้างมือ และในส่วนผู้พิการ ได้มีการจัดให้มีที่ยึดเหนี่ยว ลุกนั่ง เพื่อความปลอดภัย ระบบคิว สาขาเชียงกลาง มีการใช้ระบบคิวอัตโนมัติที่สะดวก โดยให้ผู้ใช้บริการกดบัตรคิวแยกตามประเภทของธุรกรรมที่ใช้บริการ โดยผู้ใช้บริการสามารถเห็นลำดับ และได้ยินเสียงการเรียกคิวจากจอประชาสัมพันธ์ มีจุดแรกรับช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ สาขาเชียงกลางจัดให้มีพนักงานอยู่ประจำที่เครื่องกดบัตรคิวเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้มารับบริการ มีพนักงานอยู่ประจำจุดเคาน์เตอร์บริการลูกค้า เพื่อช่วยในการเตรียมเอกสาร ทำให้ผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น การประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ สาขาเชียงกลางมีวิธีการประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้มาใช้บริการ โดยการให้ผู้ใช้บริการหย่อนเหรียญลงในกล่องแสดงความพึงพอใจ หลังจากที่พนักงานให้บริการแล้วเสร็จ ซึ่งสาขาจะนำผลที่ได้จากการนับเหรียญมาพิจารณา และพัฒนาการให้บริการต่อไป กำหนดให้มีพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ สาขาเชียงกลางกำหนดให้เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ สิบเก้า และตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ โดยประกาศทั้งสองฉบับนี้ได้กำหนดให้ธนาคารและสถาบันการเงิน เป็นสถานที่ห้ามสูบบุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด ธนาคารมีระบบการให้บริการออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ธกส เอ-Mobile ให้บริการธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ได้แก่ ถอนเงิน โอนเงิน เติมเงิน จ่ายเงิน ฝากสลากออมทรัพย์ ข้อมูลข่าวสาร แจ้งรายละเอียดผลิตภัณฑ์ธนาคาร การปรึกษาสินเชื่อ ธกส สาขาเชียงกลาง ให้บริการด้านการเงินครบวงจร มุ่งมั่นพัฒนาชนบทภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการส่งเสริมเกษตรกรรายย่อย ขยายสินเชื่อไปสู่บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการ ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบ เพื่อลดปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดสิ้นไป บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC บริการประชาชนด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย